สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไม่มีไลฟ์สด ดูอาการเหมือนไม่สบายเลยนะคะ เหงื่อออกนะคะ แล้วก็สกลนครหนาวหนาวนะคะกี่เท่าไหร่นะพ่อเมื่อเช้า
17 องศา
17 องศา ตอนนี้กี่องศายังหนาวหนาวลมมากเลย
เรื่ององศาขึ้นอยู่แต่ลมยังลม
ลมแรงลมแรงแรงนะคะ คุณแม่ก็ยังกินยา ไม่ได้กินยาหมอมา 2-3 วันไข้ขึ้นอีกละ ไข้ขึ้นอีกแล้วนะคะ ปวดหัว เหมือนกับพ่อบอกว่าไข้หลบใน <laughs> พ่อบอกว่าไข้หลบในนะคะ เพิ่งได้กินข้าวนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะ ต้องกราบขอบคุณคุณแม่หลังนะคะ ได้รับสินค้าที่คุณแม่ส่งมาให้แล้วนะคะ ได้รับสินค้าที่ส่งมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ของคุณแม่ก็จัดให้คุณแม่แล้ว2 ชิ้นนะคะ แล้วกราบขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ส่งทุเรียนมาให้นะคะ คุณแม่คะเกรงใจคุณแม่แต่ว่ากราบขอบคุณคุณแม่นะ คุณแม่ท่านมีเมตตานะคะ ส่งมาให้นะคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้1กระป๋องนะคะ2กระป๋องค่ะ2กระป๋องคุณแม่หลัง142นะคะ
โอ้กล้อง
3กระป๋องค่ะ
กล้องสวยจริง
4กระป๋องนะคะ4กระป๋อง คุณแม่พักหลังนี่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ มีแต่เป็นไข้นะ มีไหมหนาวแต่เหงื่อออกเลยนะเหมือนจะเป็นไข้เลยนะ ร้อนตามคอตามอะไรอยากอ้วกนะ เวียนหัวอยากอ้วกนะไม่รู้เป็นอะไร บางทียืนไปยืนมาก็จะเซล้มนะ เซล้มเวียนหัว ชิม เป็นทุเรียนกรอบนะคะพ่อมาชิมดูอะไร
เข้มเริ่ม อะไรจะไม่รุ่นละเอียด อร่อยครับ <laughs> อร่อยจริง
พ่อบอกอร่อยมาก เวลามีน้ำมูกไหลไม่มีน้ำมูกเราก็ไม่กินได้นะพ่อ
อืม เออยัง เดี๋ยวลูกละมูกก่อน
พ่อขอน้ำหน่อย
ครับ
น้ำแบบบัวเย็นอยู่ใส่เนาะ
ไม่ได้ กลุ่มตีสกลนครไปเลย เอาเห็ดต่อไป ส่งเห็ดเนาะ กลุ่มบางใหญ่บริขายบนซื้อวันนั้นนะ มอเกษตร
ไม่
เป็นมอเกษตรอ้าวนี่ติดตรงนี้ก่อน
หลายท่านที่ F สินค้ามาคุณแม่จัดของไว้ให้แล้วนะคะ แต่ส่งพรุ่งนี้นะคะ น้องเผือกไม่มา แบตเบิดเลย คือแบตเบิดไว้แต่ว่า เบิดเกลี้ยงเลยพ่อ เสียไปแน่
ฮะ เสียบไปไฟตรงไว้ ต้องดีเอาไปใส่ข้างนอกแล้ว สบาย ชีวิตสบายของเราคนนี้ ไม่กระดิก ไม่กระดิกเลย พุ่ง ซื้อสองหลอดเด้อ หลอดหน้าบ้านกับหลอด
กินทีละน้อย
รอบนอกบ้านครับ
อย่าไปกินหลายๆครั้ง ยอมกินนะคะ ค่อยๆกินนะเดี๋ยวมันจะกินได้ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยกราบขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ